สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้แล้วตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับขอบคุณสำหรับพักยก77นะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้วันนี้3คู่มาจาก3ลีกใหญ่ในยุโรปเลยคู่แรกไปดูที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันในเวลา3ทุ่มตรงนะครับไปดูเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดกันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทีมอันดับ3วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเซาท์แฮมป์ตันทีมอันดับ19นะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นยูไนเต็ดเอาชนะ1-0นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ4แพ้1ครับเกมล่าสุดเอาชนะเรอัลเบติสมา4-1ในยูโรปาลีกนะครับส่วนทางเซาท์แฮมป์ตันชนะ2แพ้3ครับเกมล่าสุดเอาชนะเลสเตอร์มา1-0ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้ครับวันนี้ยูไนเต็ดครับกัปตันทีมลงแน่ครับบรูโน่ ฟอร์นันเดสครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางวาลเวกฮอสนะครับเพิ่งยิงประตูได้น่าจะ เติมความมั่นใจได้พอสมควรทางเซาท์แฮมป์ตันตรงกลางมีทิโอวอลคอตครับหน้าเป้าจะเป็นทางเชอดัมส์ครับก็ต้องบอกว่ายูไนเต็ดแพ้ลิเวอร์พูลเละเทะแต่ดูไม่ก็ทืนอะไรมากมายนะครับเกมล่าสุดก็เอาชนะเบติสมาแบบสบายๆแล้วก็ต้องมาเจอเซาท์แฮมป์ตันที่สถานการณ์หนีตายอย่างลูกผีลูกคนนะครับแต่สิ่งที่เห็นชัดเลยคือเกมรับของเขาดูเสียสมาธิง่ายเหลือเกินถ้ามีเล่นดีเกมในเกมรับก็จะเป็นเกมเจอกับทางเชลซีเลยนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วยูไนเต็ด กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่มั่นใจนะฮะ1เม็ดมีแน่ครับบรรลุว่าเม็ด2มาหรือเปล่าแต่ผมมองว่ามาแน่ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน2-0ครับคู่ที่2เราไปที่ลาลิก้าสเปนกันในเวลา 4:15 นะครับ 22:15 น.ไปดูเซบีย่าครับทีมอันดับ17วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางอาเมเรียทีมอันดับ18นะครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นอาเมเรียเอาชนะ2-1ไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับเซบีย่าชนะ1เสมอ1แพ้3ครับเกมล่าสุดเอาชนะเฟเนบาเช่มาในถ้วยยุโรป2-0ครับส่วนทางอาเมเรียชนะ1แพ้4ครับเกมล่าสุดแพ้บียาร์เรอัลมา 2-0ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้ครับเซบีย่าวันนี้จะมีทางเอริกลาเมล่าลากเลยนะฮะหน้าเป้าจะเป็นทางยูเซฟเอนเนซรีนะครับส่วนทางอาเมเรียจะมีลากี้รามาซานีครับเป็น playmaker ครับหน้าเป้าจะเป็นหลุยส์โซเรสคนละคนกับหม่อมกัดนะครับก็ต้องบอกว่าเซบีย่าในลีกอาการหนักนะครับแพ้มา2เกมติดเสียถึง9ประตูแต่ว่าเกมในบ้านพวกเขายังขายได้ครับยังไว้ใจได้ชนะ4จาก5เกมหลังสุดในการเล่นในบ้านเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีมากๆนะครับเซบีย่าส่วนทางอาเมเรียหนักกว่าครับชนะบาร์ซ่ามานี่ก็จะดีขึ้นแต่ก็กลายเป็นไม่กระเตื้องขึ้นเลยครับไม่มีอะไรดีขึ้นเลยคุณภาพแค่นี้มาเยือนที่บ้านของเซบีย่าผมมองว่ารอดยากครับผมมองว่าเซบีย่าวันนี้ชนะแน่ครับเป็นการตัดแต้มไปทีมท้ายตารางด้วยเซบีย่าทำได้ครับจะเปิดบ้านเอาชนะอาเมเรีย1-0ครับ คู่สุดท้ายเราไปที่เวลา 2:45 ไปดูกาโชเซราอิตาลีกันนะครับไปดูยูเวนตุสครับทีมอันดับ7นะฮะวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางซัมโดเรียทีมอันดับบ๊วยอันดับ20นะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกัน0-0ไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับยูเวนตุสชนะ4แพ้1ครับเกมล่าสุดเอาชนะไฟบวกมา1-0ในทั่วยุโรปเหมือนกันนะครับส่วนทางซัมโดเรียไม่มีชนะเลยครับเป็นการเสมอ3แพ้2ครับเกมล่าสุดเสมอทางซาลานิตาน่ามา0-0ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับยูเวนตุสนี้ลงแน่นอนครับกำลังร้อนแรงเลยนะครับอังเคลดิมาเรียยิงรัวติดกันมาหลายเกมแล้วนะครับและหน้าเป้าจะเป็นทางดูซานวลาโฮวิชครับส่วนทางซัมโดเรียตอมาโซอัลเจโลครับจะยืนตรงกลางครับหน้าเป้าจะเป็นทางมาโนโลครับเบียดินี่ครับก็ต้องบอกว่าในลีก ยูเวนตุสเนี่ยมาดีๆมาโดนโรม่าตบร่วงเฉยเลยนะครับแต่ก็กลับมาได้ในเกมยุโรปนะครับน่าจะเรียกความมั่นใจได้ขึ้นเยอะได้มาสมควรเลยนะครับส่วนทางซามโดเรียห่วยสุดขีดแล้วครับพวกเขาไม่ชนะใครมา9เกมติดๆแล้วไปดู head to head เจอกับยูเวนตุสไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามแต่ไม่เคยรอดเลยนะครับไม่รอดช่วงหลังๆเพราะฉะนั้นผมมองว่าซามโดเรียตอนนี้ผมว่าตกชั้นแน่ๆครับน่าจะหมดใจแล้วครับยูเวนตุสกำลังมั่นใจแล้วก็ต้องการรักษาโมเมนตัมดีๆแบบนี้ไว้ไม่น่าพลาดครับยูเวนตุสจะเปิดบ้านเอาชนะซามโดเรีย2-0ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไม่ยากครับ2-0ครับคู่ที่2เซบีย่าครับผมมองว่าชนะอเมเรียแน่ๆ1-0และคู่สุดท้ายครับยูเวนตุสไม่น่าพลาดในการเอาชนะซามโดเรีย2-0ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซด์ก้อยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ